เน็ตแม่มันคือเป็นจั่งซั้น บ่จ่าย Wi-Fi บ่ เอาใหม่ เอาใหม่ สัญญาณมันบ่ดีแหมว่าหั้น สวัสดีนะคะ อีกรอบค่ะ เอาอีกรอบ เอาอีกรอบ สัญญาณมันไม่ใช่บ่ <laughs> ไคบ่บัดนี้ 10 โมงครึ่ง 10 โมงครึ่ง 10 โมงครึ่ง ทักทายกันใหม่นะคะ มันละเป็นหมุนๆ แหม มันลมมื้อนี้ <laughs> มันบ่มีคลื่น คันไลฟ์บ่ได้ก็สิบ่ไลฟ์ละ สัญญาณ Wi-Fi มันบ่ดี เป็นลม เป็นอากาศลมๆ ตั่วมื้อนี้ อากาศเย็น อากาศลม หนาว คือจั่งมันสิหนาวนี่แหม กินน้ำเต้าหู้เนาะจ้า สิเอาไปเวฟให้มันอุ่น